มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะซุปเปอร์เชฟของเรามาแล้ว สวัสดีวันเสาร์ค่ะวันนี้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกินกัน เราก็จะมาทำเห็ดค่ะ นี่เห็นไหมคะเห็ด เราไปเก็บเห็ดมาเมื่อวานนี้ตอนเย็นแล้วก็ได้มาหน่อยนึง ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรกินดี เราก็อยากจะลองกินเห็ดแบบฝรั่งเขาค่ะวันนี้สำหรับเพื่อนๆนะคนไหนที่ได้เห็ดมาเยอะๆนะคะ ที่บ้านเรานะคะถ้าอยากจะลองเปลี่ยนเมนูดูบ้าง อยากจะลองเอ๊ะต่างบ้านต่างเมืองเขากินกันยังไง ลองทำตามดูได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ถ้าใครชอบเลี่ยนๆ <laughs> แต่ก็อร่อยค่ะ อร่อย แต่ก็ให้กินทุกวันก็คงจะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ลองดูซิว่าต่างบ้านต่างเมืองเขากินกันยังไง รสชาติจะออกมาเป็นแบบไหน ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดูก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ส่วนผสมส่วนผสมของเราอย่างแรกก็คือหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่นี่เราจะใช้ประมาณสองหัวนะคะ แล้วก็อันนี้จะคือครีมหรือเราอาจจะใช้เป็นนมข้นสดก็ได้ค่ะ อันนี้เราจะใช้ หนึ่งจุดห้า เดซิลิตรนะคะ แล้วก็จะมีเกลืออีกประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็มี ซีอิ๊วขาวอีกช้อนหนึ่งช้อนชา แล้วก็จะเป็น แป้งนะคะ แป้งสาลี แป้งอันนี้ใส่ไปเพื่อที่ว่าจะได้ไปดูดซับน้ำนะคะ เพื่อไม่เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเขาเหลวจนเกินไปค่ะ อันนี้เราใช้แป้งสาลีนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นผงอร่อยนะคะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เนยค่ะ เราจะใช้เนยแทนน้ำมันนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมๆค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกไทยขาวค่ะ อันนี้นะคะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นชีสนะคะ เราจะใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ จริงๆแล้วเราจะใช้เป็นชีสอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันอร่อยเหมือนกันค่ะ อาหารฝรั่ง แล้วเราก็จะใช้ขนมปังนะคะ ประมาณห้าแผ่นนะคะ แล้วนี่คือเห็ดค่ะ เห็ดที่เราจะใช้นะคะ เราใช้เห็ดอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเห็ดคันตะแลนนะคะเราอาจจะใช้เป็นเห็ดบ้านเราค่ะ ไม่ไม่เป็นไรเลย ใช้ได้หมดเหมือนกัน แล้วมีอะไรอีกอ่ะ อืม ส่วนอาหารที่เราจะทำวันนี้เราจะทำเป็นแซนด์วิชร้อนแบบง่ายๆนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้กระทะเราก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ สาเหตุที่เราใส่เห็ดลงไปก่อนเป็นเพราะว่าเห็ดเขาอมน้ำค่ะ เราก็จะคั่วไปให้น้ำ แห้งนะคะ ค่อนเกือบจะแห้งอะค่ะ แล้วเราค่อยใส่เนยลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เนยหอมๆนะคะ พอเนยละลายดีแล้วเราก็จะใส่หัวหอมลงไปค่ะ
พอหัวหอมเริ่มใสๆเราก็จะใส่นมข้นลงไปนะนมข้นจืดนะคะ หรือว่าครีมก็ได้ค่ะ ลงไปนี่เลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งสาลีลงไปค่ะ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ ซีอิ๊วขาว ผงอร่อย ใส่ลงไป ถ้าเกิดข้นเกินไปเราก็เติมน้ำหรือเติมนมสดลงไปได้เหมือนกันนะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมพริกไทยลงไปค่ะ ส่วนตัวหน้าขนมปังเราก็ได้แล้วนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาขนมปังขึ้นมา แล้วก็ทาเนยค่ะ พอขนมปังเราทาเนยหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวหน้าแซนวิชนะคะ ใส่ลงไป บนขนมปังค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามความชอบเลยนะคะ ใส่ชีสลงไป แบบนี้ อันนี้ก็เป็นแซนวิชร้อนนะคะ เราก็กินกับกาแฟกาแฟชาอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันค่ะช่วงบ่ายๆ พอเราโรยชีสแบบนี้หมดแล้วเราก็จะใส่ในเตาอบนะคะ คิดว่าจะอบประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แต่ว่าเราก็จะตั้งไฟไว้ที่ ยี่สิบ นาทีแล้วกัน กว่าจะร้อนนี่ ไฟที่ สองร้อยยี่สิบ ตั้งไปที่ ยี่สิบ นาที อันนี้คือหน้าตาของแซนวิชร้อนที่เราอบออกมาแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ค่ะ ยังไงช่วยติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ